อยู่ช่วงระหว่างการเดินทางนะครับ ระหว่างกลับบ้านก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ตีหนึ่ง พอดีเลยนะครับ เดินทางไปทางสุรินทร์นะครับผม
ซุปเปอร์เวียนะครับ
ก็ นี่ก็เสียแดน แล้วก็ เสียประสิทธิ์นะครับ ทำหน่อย เดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไปครับผม
หน้าเจอกัน
สองหนุ่ม นี่ก็ประมาณตีสามครับผม
ตีสามตอนนี้ก็ถึงอำเภอ
มาถึงวัฒนานคร
เมืองสระแก้ว
ก็
ตอนนี้กำลังจะเข้าวัฒนานคร
เข้าปั๊มครับ
นักรบสองล้อ
นะครับ เอ่อนักรบสองล้อ
อ่า
ทีแรกก็คุยกันกับทีมงาน Fortuner อย่างดีเลย พอจะเอาจริงๆแป๊กครับ
ผิดแผนครับผม
ผิดแผน
ไม่ได้เรื่องเลย
แต่ยังไง
เป็นโรคกลัวเมียครับ
แต่ยังไงนักรบสองล้อก็ต้องสู้
ผมยอมเลย สุดท้ายก็มาครับผม
เป็นโรคกลัวเมีย สุดท้ายก็มาเพราะว่าได้ลั่นวาจาไว้แล้ว
นี่ครับ <laughs>
คือต้องลุยอ่ะ สายลุยต้องลุยอ่ะ
อันนี้ก็จะมืดนิดนึงครับผมก็อยู่ประมาณตีสาม
ตีสามแล้วตอนนี้
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ก็อยู่สระแก้วแล้ว
แต่ถ้าไปถึงถ้าไปเดี๋ยวถ้าไปถึงตอนประมาณสักตีสี่ถ้าได้ยินเสียงไก่ป่าขันก็จะย่องไป
อ่าเดี๋ยวจะไปพาไปดูว่าไก่ป่าหน้าตาเหมือนไก่บ้านไหม
อ่า อืม
<laughs> โอเคครับผม
โอ้ยนี่ไอ อันนี้ไอ้ชัยมันเอาไอ้จับเหรอ
นี่ก็ได้เดินทางมาถึงโรงงานน้ำตาลอ้อย
ไปที่ไหน
จังหวัดสระแก้ว นะครับ ก็ เดินทางมาสักพักหนึ่งจากปั๊ม น้ำมันเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเจอป้ายนะครับน้ำตาลอ้อยนะครับของจังหวัดสระแก้วก็เลยลองมาถ่ายนะครับวิดีโอ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นนะครับ แต่ตอนนี้ตีสาม นะครับ บรรยากาศก็จะมืดๆนิดหนึ่งครับ นี่ครับแต่ก็ป้ายก็ น่าถ่ายรูปนะครับก็เลย ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ หกโมงพอดี มาถึงสว่าง แจ้งจางปาง ฮะ
โอ้ผมบ้านทุ่ง
ปรามถูก
มัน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 บ่มันบ่ย่านเด้
จริงๆบ้านผมอ่ะก็ว่านเขาแล้วละวันเพื่อเอาเอาแหวานเลย
ก็ให้
เพิ่นบ่เพิ่นขันเพิ่นเลี้ยงมันสิคุ้นเคยกับเพิ่นอยู่ไงมันสิคุ้นไก่สิคุ้นคนไง
เอ อ ก็ ให้เขาให้หยังมันกินทุกมื้อมันก็ต้องมีเนาะมันก็ต้อง
เฮามามันตื่นเด้ เออ
คุ้นกับคนตลอดล่ะ
เพราะมันคุ้นกับเจ้าของเด้มันได้กินเนี่ยมันก็มีสัญชาตญาณมันก็มีอยู่
อืม มันก็ฮู้เนาะว่าเออผู้ใดให้ข้าวให้น้ำมันก็ฮู้เนาะ
อืม
มันก็คุ้นคนเนาะคนแปลกมากคือจังนั่นล่ะก็แล่นหนี
อ้าวนนถ่ายถ่ายนะถ่ายวิดีโอ
ครับสำหรับวันนี้ก็
ดังไฟ
มาถึง อำเภอปราสาท บ้านอะไรนะบ้านลันลันทุ่ง
บ้านโคกตะแบง
นึก
บ้านโคกตะแบง
นึกว่าบ้านลันเดง
แต่ว่าลัน
ลันอะไร
บ้านลันทุ่ง บ้านลันดง
เออ
ลันเดงลันเดงโยพูน
เออลันดง
เออ บ้านลันดง ลันดงเนี่ยก็คือ
ลันเดง
ลันเดงเหรอ ลันเดงแต่เห็นเป็นดอเด็กกับงองู
เออ แอร์มันหายมันเสีย
อ๋อนึกว่าลันลันดง ลันลันดงภาษาอีสานก็คือลั่นทุ่งลั่นดงก็คือสมัยก่อนๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย เขาใช้ล่าสัตว์แล้วก็เสียงปืนดัง ดังลั่นทุ่งอะไรประมาณนี้มันจะเป็นศัพท์พนามเรียกชื่อประมาณนั้นแหละอันนี้คือตีความหมายเป็นอย่างนั้นบ้านลั่นดง
มั่วอีกแล้ว
<laughs> บ้านลั่นดง อืมบ่
บ้านลันเดงไปเป็นบ้านลันดงได้ยังไง
ไอ
สระแอมันหาย
ไอตอน
โอ้แต่ว่าร่มรื่นดีนะ
ก่อน ก่อนจะเข้าไอ้ตาพญาน่ะมันมันชื่ออะไรนะลุโลงเหรอ
น่าอยู่ เออ
อะไรนะไอ้ลุลุอะไรนะ ฮะชัยลุอะไรวะ ก่อนจะเข้า
ตรงไหน
มันมันชื่ออะไรวะลุลุอะไรสักอย่างนี่แหละ ลุลุโล
ทะลุ
เออลุลุ
ทะลุ
ทะลุเหรอ
เอ อ
อ๋อ
เกินหมู่บ้านทะลุ
ไอเอาทดสอบเนอะเอานอกนอกตัด
อืม อันนี้บุหรี่
ฮะ
ตราอะไร
บุหรี่ตายาเส้นบ้านแพงครับ
ไปเอาไอ ไอเครื่องตัดมาลองตัดดูดิ
โอ้ย
บุหรี่บุหรี่ตายาเส้นบ้านแพง
ฮะใช่ นอกนอกตัดเนี่ยตัดนี่ยัง
แนวตัดไหน
ก็ตัดเนี่ยเครื่องตัดไอ้นั่นน่ะ ตัดไม้อ่ะ
อ๋ออยู่ข้างใน
ลองสตาร์ทมึงดูบ่
ตัดเบิ่งแล้ว
เขาดีบ่
เออว่าตัดดีอยู่ แต่ยังบ่ใส่ใส่อันเก่าก่อนว่าซั่นให้อันเก่ามัน ให้มันอันเก่ามันห่างกว่านี้ก่อนว่าซั่น
อ่า
อันเก่ายังยัง ใส่ดีอยู่ว่าซั่น
ไก่พันธุ์เนื้อเนาะ แล้วเลี้ยงไก่ไว้หลายไว้แต่กินไก่
บ่แม่นพันธุ์เนื้อหรอกพันธุ์ป่านี่ล่ะ เพราะว่า มันผสมเลยนี่ ไก่ป่ามันมาอยู่นำมันก็ติดแม่นบ่ล่ะปกติโตมันใหญ่เด้ โตไก่โต้งอะ ตัวน้อยๆมันมัน มันกลายพันธุ์
ไก่พันธุ์เอาไก่ปลามาผสมสิ
เออมันกลายพันธุ์ เนี่ยเห็นบ่ไก่โต้งโตน้อยเดียวนึง
ไอ้นี่ต้นลำไยดีว่ะแม่นบ่นี่
เนี่ยลำไยนี่ลำไย
นี่นี่ นี่
เออนั่นก็แม่น
นี่ต้นลำไย
ลำไยเลยนี่
โอ้แต่ว่าวินวินดิ
ไปนอนไหนเด้ออู
บ่ได้นอนนี่วินวินดินี่
เนี่ยอูเนี่ย เอาทีละ
เออ
เออคืออยู่
ไปไปนอนมึงที่ไหน
นี่นี่ พักจากชั่วโมงหนึ่ง
นอนก่อนก็ได้พักก่อนก็ได้คนมาขับอ่ะ
เออพักก่อนจักชั่วโมงก่อน
เออ
ชั่วโมงนึงก็อิ่มหรอก อิ่มเลย
เออกับเอาไอ้เต็มที่เลย
นั่นนั่นนกกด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 นกติ๊กยิ่ง
ใส่ใส่ใส่
มันต้นเผา
นกกดบ่
โอ้ถ้ามีลูกปืนเลยถ้ามีปืนแก๊ปยิงเลยดิ
ใส่นกกด
นกกดนกกด
เดี๋ยวดูทีมงาน
ดูมือปืนครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไม่ทันแล้ว
พูดอะ
โอ้ยโคตรแม่นเลย <laughs> โดนแต่ใบ
เปิดเสียงอะไรตัว
อันนี้มอบเพลงล็อกของคุยเลยกระจอกแท้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดเสียงอะไรให้เบิ้ง เปิดเสียงนกนกขอดให้เบิ้ง นี่ในร่องท่ามันจะมีเปเปดำ
ผมนอนได้เลย
เข้าเช้า
เปดำ นั่นแหละ
เข้าเช้าเก้าโมง
ต้มไก่ครับ
ไก่บ้าน นี่ครับ
นี่ก็เพิ่งกินข้าว
เกลี้ยงครับ
กำลัง
ฝีมือ
กินข้าวเสร็จเมื่อกี้นี่
ดูครับ
ก็นอนประมาณ
อันนี้ เหลือ
หมดแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งมั้งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
แต่น้ำ อันนี้เหลือสองสามชิ้น ฝีมือใครไม่รู้ครับเนี่ย
แล้วนี่ก็
ไม่ต้อง
ดู
จะออกไปเนี่ยเอาแล้วก็นอนอีกก็จะ
บรรยายนะครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
ฝีมือใครไม่รู้
ออกไปอืม
ไม่ต้องบรรยายนะครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
นี่ครับผม ฝีมือแม่ครับ
เออแค่นี้ละนี่เรา
นี่ครับผม
อืม
บอกแล้วว่ากิ๊กโทรมาไม่เชื่อ
กิ๊กโทรมา เนี่ยผมมันไม่อะไรมากหรอก
อืม
อร่อย
เพราะมันไอ้นั่นน่ะเวลาไปไหนมันไม่ค่อยได้อยากไม่ค่อยว่าหรอก
อืม
ขอให้บอกมัน แต่ของแดนของแดนว่าบ่แดนไอ้บอกบอกให้ยัง
ก็กำลังนอนอยู่เนาะใครจะได้โทรไปหาเนาะถึงแล้วก็หลับสักพัก
เก้าโมง
อืม
มันก็ น่าจะฮอด
เอาแม่ผมเห็นไตแล้วเนี่ย
โรบินสันแล้วนะ
เนี่ยเพิ่งเห็นไตมันเนี่ย
อืม เอาข้าวอีกไหม
อยู่ที่ไหนก็เห็นกัน
พอแล้วครับแม่
อยู่ที่ไหนก็เห็นกันนะ
อืมนั่นแหละไปทั่วแหละ
ทฤษฎีอย่างดีนะจะอยู่กรุงเทพอ่ะทฤษฎีว่าจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
เออ
เออ
พอมาถึงงานหน้างานจริงอ่ะ
พอมาถึงงานโอ้ย
งบประมาณไม่มีเลย
ลาบ
มันมันไม่ใช่อย่างนั้น
หลับเลยอ่ะ
คือเข้าใจไหม
ดู
เวลาพักผ่อนไม่
คือ
ตาแดงก่ำเลย
ได้เลย ต้องมีเวลาพักผ่อนด้วย
แม่เขาจับไว้แล้วนะแม่เขา
เออ แม่เขาจับไปแล้ว
อืม
หมดถ้วยเลยอ่ะ
เราจะไปเสียเวลาฆ่ามันทำไมอ่ะอืม
แต่แม่ไม่รู้ต้นทางมันจะมาหรือไม่มาแม่ก็ยัง
หมดถ้วยเลย
จริงๆอ่ะถ้าจะเอาจริงๆอ่ะ
ไม่รู้เลย <laughs> แม่ไม่รู้เลยว่า ว่าลูกชายทำไมไม่โทรมาน้องเมื่อวานน้องว่านี่สงสัยเขาหยุดวันนี้เขาจะโทรมาแหละตอนสายว่าไงไอ้ตื่นเช้ามาเห็นเลย
เออ
เนี่ยครับ ชีวิตอีสาน
อืม
อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ นอนง่ายๆ
บักมี่ กินข้าวใต้ต้นบักมี่
นอนก็นอนใต้ต้นบักมี่
อืม
นี่ถ้ามันสุกนะอร่อยนะหวานรสน้ำผึ้ง
อร่อยอยู่แล้วแม่ ขนุนน่ะแพงด้วยนะ
จ้ะ
มะพร้าวมะพร้าวขึ้นบ้างไหมแม่ไม่ได้มะพร้าว
โอ้
แม่ได้
ไม่มีกระดาษทิชชู่ไม่ใช่
หลังจากกินข้าวเสร็จก็ต่อไปก็นี่ครับกำลังเตรียมตัวจะไปเที่ยวผามะนาวต่อ
ไม่ได้เนี่ยนี่ใส่ของให้เขาด้วย
หลังจากไปเที่ยวผามะนาวเสร็จเราก็จะออกไปนู่นเลยครับบุรีรัมย์เลย ออกไปเที่ยวเขาพนมรุ้งแล้วก็
เรื่องใส่นู่นเลย
กลับสมุทรปราการต่อ
พวกแปรงฟันเนี่ยเราเอาบอก
นะครับ
บานตะพรุมสวาย
เขาพนมเอ่อผามะนาว
พรุมสวายบานเตอร์เลย
เดี๋ยวอาจจะไม่ได้นอน
เวลาน้อย
เวลาน้อยอาจจะเดี๋ยวก่อน